ดำเนินรายการโดยอาจารย์ดุสิต คร่ำสุข
นะโม พุทโธ ธัมโม สังโฆ คลื่นพุทโธ นำสุขเกษมสาร ชุมทางกลอนสะท้อนธรรมเพิ่มสำราญ เปิดรายการอ่านกลอนกล่อมแผ่นดิน นะมามิพระคุณท่านพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง สวัสดีครับมิตรรักนักกลอนที่เคารพรักทุกท่าน ท่านผู้ฟังผู้ชมชุมทางกลอนครับ พบกันวันนี้ปีที่10ครั้งที่134ชุมทางกลอนพุทธศักราช2568เป็นการบันทึกเทปครับ มิตรรักนักกลอนที่เคารพครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผม มีอาการ หวัดลงคอแล้วก็ ไม่สามารถบันทึกเสียงได้จึงได้นำเทปเก่าๆนำมาออกอากาศแทนนะครับสัปดาห์นี้เราเริ่มต้นกันมาอีกครั้งนะครับ รับฟังผลงานของทวชิระโสพล ภาษาธรรม ภาษาทิพย์ ควรหยิบยื่น ควรรีบตื่นมารับอย่าหลับไหล ภาษาธรรมล้ำกว่าภาษาใด สุขสดใสทุกที่ถ้ามีธรรมทวชิระโสพลศูนย์นักกลอนนครราชสีมาอาสมลายไม้อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของพระเอกดราม่าสมบัติดอนยาวชื่อ คอย ข้าวที่เคี้ยว ฝาดขม ต้องข่มฝืน น้ำจะกลืนดังเป็นก้อนสะท้อนอก มือหยาบหยิบจับอะไรไร้แรงยก น้ำตาตกมองเหมือนหวังเลือนราง ลูกคนอื่นกลับมา หาแม่พ่อ ลูกเราหนอเหตุไฉน ใหญ่จึงห่าง ปีใหม่ผ่านสงกรานต์คล้อย เฝ้าคอยทาง นั่งอยู่อย่างทรมาน กับการรอ เห็นใบไม้ไกวแกว่งแรงลมพัด เพลวสะบัดก้านกิ่ง ยิ่งใจฟอ นึกว่าลูกเคยเคล้าพะนาวพนอ ยืนเรียกพ่อตรงพุ่ม สุมทุมพง ข้าวที่เคี้ยว ฝาดขมต้องข่มฝืน น้ำที่กลืนกระด้างขุ่นดังฝุ่นผง ตาที่แลหลุบกลับเริ่มหลับลง ไม่นานคง หมดกำลัง จะนั่งคอย จากผลงานชื่อคอยของพระเอกดราม่าสมบัติดอนยาวศิลปินเพลงโคราชนครราชสีมาครับ รับฟังกนกวรรณแพงสายผลงานชื่ออนุสาวรีย์แห่งความเชื่อง ใคร บางคนคว้านสมอง ของเขาทิ้ง ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ว่างเปล่า ผ้าพันแผลห่อหุ้มร่าง อย่างมัวเมา ก่อนย่ำเท้าก้าวเข้าสู่ประตูนี้ เพื่อแลกกับบทเรียนเขาถูกห้าม ไม่ให้คิดตั้งคำถามนั่นโน่นนี่ เชื่องเชื่อเท่านั้นนั่นแหละดี ตามกฎระเบียบที่เคยมีมา เขาถูกพันธนาการมิต่างสัตว์ ถูกตรึงมัดรวบแน่นทั้งแขนขา ปีกถูกตัด ก่อนหัดบินสู่เวิงฟ้า ปิดดวงตาหูจมูกปาก จากความจริง ดองความฝันแห้งกรัง เหมือนเรือนร่าง มิแผกต่างจากมัมมี่ที่แน่นิ่ง เลือดจินตนาการไหลซึมทิ้ง สู่หลุมดำลึกดิ่ง อยู่อย่างนั้น ขณะที่ บางใคร ในหลุมศพ ดิ้นรนจนพบทางแห่งฝัน แต่กลับถูกตราหน้าว่าดื้อรั้น คือตัวปั่นตัวปัญหาของสังคม อนุสาวรีย์แห่งความเชื่อฟัง พรากความคิดความหวังอย่างเข้มขม ดองสภาพเดิมไว้เพื่อให้ชม แต่ไร้ลมหายใจไร้จิตวิญญาณ ดองสภาพเดิมไว้เพื่อให้ชม แต่ไร้ลมหายใจไร้จิตวิญญาณ จากอนุสาวรีย์แห่งความเชื่องของกนกวรรณแพงสายครับความวิบัติวินาศของชาติเริ่มมาจากการไม่เห็นความสำคัญของภาษาประจำชาติคำขวัญของพลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัยจังหวัดราชบุรีครับ ภาษาไทยไม่พิทักษ์ภาษาที่รักจะกลายพันธุ์คำขวัญของทายาทเพชรงามศูนย์นกรนครราชสีมาอนุรักษ์ภาษาของชาติไม่เป็นทาสภาษาของใครคำขวัญของอาจารย์นาคกิติวรรณกรประธานสโมสรยุวกวีสมาคมเทพศรีกวีศิลป์ครับล้มลงอาจมีแผลแต่ถ้ายอมแพ้อาจไม่เหลืออะไรเลยพระสมุสมควรสปัญโยวัดชะอมหนองระเวียงเมืองนครราชสีมาพุทธคุณคือทางสร้างความดีสามัคคีคือทางสร้างชาติไทยคำขวัญชนะเลิศสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวิสาขบูชาปีพุทธศักราช 2553 ของดุสิตคร่ำสุข ภาษาไทยคือหัวใจของชาติคำขวัญชนะเลิศในนิตยสารสกุลไทยของร้อยตำรวจโทเอกชัยเพียงใจวงศ์ท่านกำลังฟังชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับ รายการนี้ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 21 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณ พบกับรายการชุมทางกลอน รายการเพื่อคนไทย เพื่อคนรักภาษาไทย มิตรรักนักกลอนที่เคารพครับ ผมจัดรายการชุมทางกลอนนั้นด้วยจิตสำนึกหนึ่งตอบแทนคุณภาษาไทยที่ให้อาชีพเลี้ยงชีวิต สองตอบแทนคุณพระพุทธศาสนาที่ให้ธรรมะประคองชีวิต สามตอบแทนคุณแผ่นดินไทยที่ให้อยู่อาศัยอย่างสุขสบาย ชุมทางกลอนเริ่มออกอากาศครั้งแรกเมื่อ 14 16 18 กันยายนพุทธศักราช 2558 ปีนี้ขึ้นปีที่ 10 แล้วครับ รับฟังผลงานของว่าที่ร้อยตรีพิทักษ์บุญยโอภาส ชื่อผลงานขอบคุณอักษรสะท้อนรัก สันดอกสร้อยร้อยรักสักวา เทิดบุรพากวีไทยคุณไพศาล เผยแพร่การอ่านเขียนเพียรบันดาล บรรณาการด้วยรักประจักษ์ใจ ขอบคุณทุกมือ สื่อสร้างสรรค์ ขอบคุณเจตนาปูนปั่นด้วยการให้ ขอบคุณผู้รวมเล่มงามระยับประดับไว้ ประดับวงการกลอนไทยไปนิรันดร์ ขอบคุณทุกตัวอักษรสะท้อนรัก ขอบคุณใจประจักษ์ฝากสร้างสรรค์ ขอบคุณเพจเวทีนักกลอนอาทรกัน ร้อยใจมั่นจรรโลงอักษรบวรคุณ จากขอบคุณอักษรสะท้อนรัก ของว่าที่ร้อยตรีพิทักษ์บุญยโอภาสครับ รับฟังผลงานของสมพลพรุเพชรแก้วชื่อสมศักดิ์ศรี ปฏิเสธขังขึงอย่างผึ่งผาย ทั้งเจาะผ่าใส่สายไม่ปรารถนา เพื่อจะยื้อลมหายใจไร้ราคา ไม่ทรงค่าไม่คุ้มทรมาน ทำหน้าที่ หญิงแท้ เป็นแม่คน ไม่เคยบ่นแน่วแน่และกล้าหาญ พร่ำสั่งพร่ำสอนลูกปลูกสันดาน ริคิดชั่วอันธพาลเจ้าอย่าเป็น เมื่อถึงวันฟ้ากำหนดหมดหน้าที่ ในชีวิตชั่วดีผีแลเห็น ลมหายใจแผ่วร้อน จักผ่อนเย็น สมศักดิ์ศรีผู้บำเพ็ญเป็นแม่คน จากสมศักดิ์ศรีของสมพลพรุเพชรแก้วครับ
ขอเชิญร่วมทำบุญปักหมุดตอกเสาเข็มก่อสร้างอาคารสุคติพุทธวิมานเพื่อดูแลสงฆ์อาพาธและผู้ป่วยยากไร้วัดป่ากรรมฐานบ้านโนนสะอาดอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาร่วมซื้ออิฐหินปูนทรายกองบุญละ 1,500 บาทได้วิทยุธรรมะดูแลผู้สูงวัยผู้ป่วยระยะท้าย1เครื่องบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ 066-864-0893 ทวนซ้ำบัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ 066-864-0893 ชื่อบัญชีวัดป่าโนนสะอาดโทรศัพท์ 083-125-6375 โทร 083-125-6375
รับฟังผลงานของรณชัยหวังกวดกลางชื่อเพลงแม่น้ำ เพลงแม่น้ำยังล่องไหลในรู้สึก กล่อมสำนึกให้รักถิ่นแผ่นดินเง่า ให้รำลึกนึกย้อนตอนวัยเยาว์ ภาพวันเก่าคล้ายวันนี้ มีชีวา คือสายเลือดเส้นใหญ่ไหลกูนเกื้อ ไหลโอบเอื้อดับทุกข์สุขทั่วหน้า ชุ่มวิถีหอมยิ่งยามปิ้งปลา เสียงเฮฮายังแว่วหวานกังวานใจ แต่วันนี้เพลงแม่น้ำทำนองเศร้า ภาพความสุขวันเก่าๆคล้ายหม่นไหม้ ฟังแม่มูลเคยเขียวชื่นดาดดื่นไม้ เปลี่ยนแปรไป เป็นป่าปูนมาแทน เสียงครวญเพลงแม่น้ำ ไหลรำลึก ในรู้สึกสะอื้นนักรักหวงแหน ท่ามสังคมเจริญไกลไร้พรมแดน กลับขาดแคลนความพอดี ที่เคยเป็น ท่ามสังคมเจริญไกลไร้พรมแดนกลับขาดแคลนความพอดีที่เคยเป็น จากเพลงแม่น้ำของรณชัยหวังกวดกลางครับ รับฟังผลงานของสมคิดแผนสมบูรณ์ชื่ออโหสุขขัง สุขเกิดจากความสบายใจ บุญญามัยเกิดจากสัมมาทิฏฐิ กุศลมัยเกิดจากสัมมาสมาธิ สัมมาสตินำเกิดกุศลบุญ ทำอะไรเอาที่สบายใจ ภาวนามัยนำใจอบอุ่น วิปัสสนาทำให้ใจละมุน ธรรมคุณหนุนนำคัมภีรญาณ คิดอะไรให้เกิดสัมมาสังกัปปะ สัมมาวายามะสุขเกษมสาร สัมมาวาจาพาให้ใจเบิกบาน เจริญฌานอิทธารมทุกลมหายใจ จากอโหสุขขังของชมคิดแผนสมบูรณ์สุพรรณบุรีครับ นมามิขอบพระคุณพระคุณท่านสุปกวีพระคุณท่านกำมะหยี่สีทอง พระคุณท่านทายาทเพชรงาม พระคุณท่านตัวกลมอารมณ์ดีพระคุณท่านศิวาสัจจานุวัฒโน พระคุณท่านพระสมุสมควรสัพปัญโยวัชอมหนองระเวียงเมืองนครราชสีมา พระคุณท่านพระครูปริยัติวัฒโนดมพระคุณท่านพระอาจารย์แสนปราดวัดป่าโนนสะอาดท่าเยี่ยมโชคชัยนครราชสีมา พระคุณท่านพระครูกิติวุฒิคุณณรงค์กิติวุฒโธพระคุณท่านพระครูโกศลสิทธิการสิทธิชัยกิติยาโนนะมามิครับ ขอบคุณคุณพี่สมพรตรีนิคมคุณพี่อุดมมาเทศคุณพี่กาญจนาชูธรัตน์ท่านสุปกวี ท่านพระสมุสมควรสัพปัญโยด้วยนะครับที่เมตตาช่วยเติมน้ำมันตะเกียงรายการชุมทางกลอนให้สว่างไสว ขอบคุณญาติกวีทุกท่านที่ให้กำลังใจติดตามรับฟังรายการชุมทางกลอนและกดถูกใจรายการชุมทางกลอนขอบคุณเจ้าของผลงานทุกท่านที่ได้นำอ่านออกอากาศในรายการชุมทางกลอน ชุมทางกลอนเดินทางมาถึงสำนวนสุดท้ายปลายทางแล้วครับ รับฟังบทกวีผลงานของอาชาพยศชื่อพักใจบ้าง สว่างจ้าฟ้าแจ้งฝนแล้งหนัก หรือหยุดพักเพื่อคลายกระหายหนาว ดังเรานี้หยุดพักใจไว้ชั่วคราว ทุกเรื่องราวรำพันแค่ฝันไป หยุดเพื่อสร้างเส้นทางที่คงมั่น มีความฝันผันแปรแค่หวั่นไหว จิตคงนิ่งเหนื่อยสู้ด้วยรู้ใจ ขอคงไว้วางแนวคิดใช้จิตตรอง ทางที่เดินเพลินบ้าง ขอห่างร้าว ขอเรื่องราวรื่นใจไม่หม่นหมอง เรื่องที่ผ่านแค่ฝันไม่หันมอง เรื่องคู่ครองควรเวลาคงมาเอง ทุกเรานี้อยู่ที่ใจ ใช่คนอื่น หากรู้ตื่นตัวเรานี้ที่ข่มเหง จิตหลอนบอกหลอกตัวจนกลัวเกรง ร้องร่ำเปล่งระรัวเพราะตัวทำจาก พักใจบ้างของอาชาพยศครับ ปิดท้ายปิดทางด้วยกล่อมของเผด็จบุญหนุน ขอให้นิทรารม อุดมสุข เสียงธรรมปลุกปัญญาลืมตาตื่น สิ้นกิเลสสิ้นทุกข์สุขยั่งยืน ไม่หวนคืนเกิดใหม่ได้นิพพาน หทัยปลื้มดื่มด่ำหลักธรรมทิพย์ คำคมกริบจากกลอนอักษรสาร ร้อยสัมผัสรัดใจให้เบิกบาน มอบความสุขทุกท่านหลับฝันดีกล่อมโดยเผด็จบุญหนุนชมรมกวีศรีสยามกรุงเทพมหานครครับขอได้รับคำขอบคุณจากชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอขอบคุณคุณพงศักดิ์ ชูรัตน์ ผู้เปิดเทปเสียง ขอขอบคุณ ดร.ประพันธ์ นึกกระโทก คุณปวีณา กองขุนทด ผู้ส่งต่อชุมทางกลอนสู่ญาติกวีทั่วประเทศและทั่วโลก และผมดุสิต คร่ำสุข สวัสดีครับ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุพระพุทธศาสนา มจร นครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ เมตตาธรรมค้ำจุนโลก FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ มจร นครราชสีมา
สถานีพระพุทธศาสนา ฝากเสียงลอยมาบอกบรรดาญาติโยม ที่มีใจใช้ธรรมชโลม ที่มีใจใช้เพลงชโลม บอกบรรดาญาติโยม ให้ฟังคลื่นนี้
สื่อสร้างสรรค์ ร่วมกันพัฒนา เสริมคุณค่าแก่สังคม ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมเป็นเจ้าภาพ จัดตั้งกองทุนเผยแผ่ธรรม ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจร นครราชสีมา